ทหารไม่ยุ่งการเมืองเนี่ยมันจะเท่สง่างามมาก และเป็นหลักเป็นแก่นให้กับแผ่นดินนี้ คุณจะว่ายังไงกับเรื่องของคุณการเมืองสภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาคุณก็ว่ากันไป แต่อย่าเอาอำนาจที่มันผิดๆมาสั่งทหาร ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติตามรัฐธรรมนูญ และปฏิบัติตามคำสั่งที่ ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ถูกสั่งสอนมาแบบนี้ และทหาร ที่คุณแต่งเครื่องแบบในหน้าที่อยู่ คุณต้องไม่ยุ่งการเมือง ถ้าคุณยุ่งเมื่อไหร่ การเมืองนั้นก็จะได้คุณเป็นลูกน้องเพิ่มขึ้นมาอีก และประเทศชาติประชาชนอีกขั้วหนึ่งล่ะ เขาจะพึ่งใคร คำพูดนี้จะต้องอยู่ในปากคนที่ยังอยู่ในตำแหน่งทหารทุกคน คบได้ครับแม่ทัพรู้จักนักการเมืองเกือบทั้งสภา รู้จักหมดทุกคนรวมถึงท่านนายกด้วย เราก็ให้เกียรติท่านทำงาน แต่สิ่งที่ท่านทำ สิ่งที่ท่านปฏิบัติบริหารประเทศชาตินั้นท่านต้องชี้แจงเอง ผมหลังจากที่พบปะท่านเราก็ต้องมาดูงานในหน้าที่ตัวเอง ต้องเป็นหลักไม่ใช่เอ็นหลักปักขี้เลนไม่ได้ ถึงได้คำแรกที่พี่กุ้งพูดว่าไม่ยุ่งการเมืองไง ยืนยัน และคำนี้มันก็มัดคอไว้จนถึงทุกวันนี้ ถามว่ามีหลายท่านมาติดต่อไหมแม่ทัพกุ้งมีอยู่แล้ว 5-6 พรรคมีอยู่แล้วครับ แต่พอแล้วครับชีวิตนี้ก็คือกลับมาหาธรรมะอีกแล้ว สุดท้ายคนเราอายุไม่เกิน100 ปีอะมั้ง ตอนนี้ก็60 ขวบแล้ว จะเอาอะไรนักหนากับชีวิต เราเอาศักดิ์ศรีเราไม่ดีกว่าหรือ เห็นไหมครับ เห็นคนมีเงินไหม เงินเยอะๆ เงินเยอะๆ สุดท้ายมันคืออะไรครับ มีคนไปเผาศพสักกี่คนนะ อย่างนี้ เราเอา วงตระกูลเราไม่ดีกว่าหรือ เอาประเทศชาติทำตัวอย่างให้พี่ๆน้องๆเราได้เห็น ลูกหลานเราพี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นไม่ดีกว่าหรือ ถ้าอยากเล่นการเมืองคุณก็บอกเลยแต่แรกออกปุ๊บผมเล่นการเมืองไปครับ แล้วก็ ทหารเกษียณก็คือประชาชนคนหนึ่งเล่นการเมืองได้ แต่พี่กุ้งเลือกที่จะไม่เล่นครับ เพราะคนไทยพี่น้องหลายหลายล้านคนมองพี่กุ้งอยู่ และเราจะเป็นอย่างนี้ตลอดเกษียณจาก แม่ทัพ แต่ไม่เกษียณจากสายเลือดคนไทย ยังอยู่ ช่วยเหลือในงานที่ประเทศชาติจะให้ช่วยได้นะครับ ครับตอบคำถามน้องเนาะ